จีจี้เห็นข่าวอะเครื่องบินที่พี่น่านนั่งมา คือลำนี้เลยค่ะ
มีอะไรเหรอจีจี้
พี่ภูคะคือ พี่น่านค่ะ
น่านฟ้าก็กลับวีคหน้าไง
ไม่ใช่ค่ะคือพี่น่านน่ะตอนแรกก็กลับวีคหน้าค่ะ แต่เราจะทำยังไงดีคะ จีจี้กลัวจังเลยอะ
กลัวอะไรจีจี้ มีอะไรหรือเปล่า
คือ พี่น่านน่ะตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์พี่ภู ก็เลยเคลียร์งานที่นู่นจนเสร็จ ก็เลยได้เลื่อนมากลับวันนี้ค่ะ แต่ว่า จีจี้เห็นข่าวอะเครื่องบินที่พี่น่านนั่งมา คือลำนี้เลยค่ะ จีจี้ก็ใจคอไม่ดีเลย จี้โทรหาเพื่อนที่สนามบินแล้วค่ะ เดี๋ยวให้มันตามข่าวให้นะคะ
แล้ว คนที่ไปกับน่านฟ้า ติดต่อได้บ้างไหม?